รอ เก่งค่ะ รอ ให้ชูก้าก่อนนะเอาเก่งมากชูก้าเก่งมากครับ เก่งครับ นี่รอก่อน รอ เก่ง รอ นวลให้คนสวยกินก่อนนะ ให้ลูกกินก่อนนวล รอ รอ เก่งมากค่ะ นวลนะ ชูก้าเก่งมากครับ รอครับ รอครับ เก่งมากครับ คนเก่งครับคนสวยทางนี้ รอ เก่งมากครับผม คนสวยเก่งค่ะ นวลรอก่อน รอ ทีนี้คนละสองมาสองนะ รอนะ เก่งมากนะคะ คนสวยรอก่อน ชูก้าเก่งมาก เก่งมากค่ะ เก่งมาก นวลให้ลูกกินก่อน รอครับ เก่งมากชูก้าเก่งครับ หยุด รอ คนสวยเก่ง ให้ลูกกินก่อนนวล รอ นวลรอ เก่งค่ะ เก่งชูก้ารอ เก่งมากครับ เก่งมากครับ เดี๋ยว เก่งมากครับ คนสวยรอ เก่งมากค่ะ ให้ลูกกินก่อนนวล คนสวยกิน เก่งมาก นวลนวล รอ เอาไอ้โชค
กินหางไงกินหาง
โชค ชูก้ารอ เก่งมากครับผม ชูก้าเก่งมากครับ ให้ชูก้ากินก่อน คนสวยทางนี้รอ เก่งค่ะ รอ คนสวยนวลให้ลูกกินก่อน เก่งค่ะ เก่งทีนี้นวลนะ นวลรอนะ เก่งนะคะ เก่ง ชูก้ารอ เก่งมากเลย เด็กๆกินกินได้ครับ คนสวยรอก่อน รอ
ไม่ช้อนแข็งเลย
นวลรอ เก่งค่ะ ชูก้า รอครับผม เก่งจังเลยชูก้าเก่งจังเลย เก่งครับ เอาลูก เก่งคนสวยรอ รอค่ะ เก่งมาก เอาลูก ไอ้นวลเหลืออันเดียว เก่ง หมดแล้ว เด็กหมดแล้วเอาแบะพอแบะแล้วพอแบะ รอหมดแล้ว